สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster นมีเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้พยายามจะทำเสียงให้แบบดูน่าตื่นเต้นอึมครึม เพราะว่าวันนี้เราจะนำหนังสือที่เขียนโดยต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อนิยายสยองขวัญแห่งสากลประเทศนะคะ นั่นก็คือคุณสตีเฟนคิง หนังสือเล่มนี้มีชื่อเรียกว่าฟื้นคืน Revival ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสตีเฟนคิงเนี่ยแล้ว มีจำหน่ายออกมาอ่ะพูดตามตรงเลยนะเราเพิ่งจะมาติดตามท่านได้สักปีสองปีนะคะแต่รู้สึกว่าพอติดตามแล้วเนี่ยกลับเหมือนกับติดตามไม่หยุดทุกท่านและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังสำหรับใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าอ่านไม่ไหวงานแบบแนวนี้มันน่าจะหนักมันน่าจะมีความสยองขวัญอย่างน้อยนิดนึงสำหรับใครก็ตามที่แบบโอเคอ่าน fiction ได้เราคิดว่าท่านน่าจะรอดนะกับงานของสตีเฟนคิงคือจริงๆงานก็จะเป็นในลักษณะเดิมนะหมายความว่าตัวละครของเรื่องเนี่ยมักจะอยู่ในรัฐเมนซึ่งเป็นรัฐที่สตีเฟนคิงอาศัยอยู่กับภรรยาเนาะแต่ทว่าพล็อตเรื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะคะทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็ลุ้นระทึกนะคะในหลายๆครั้งหลายๆคราเรามีโน้ตอันนึงแต่ที่เป็นความรู้สึกเราเองนะที่แบบว่าเอ้ยตอนจบเนี่ยมักจะจบแบบ happy ending แต่ในที่สุดแล้วสตีเฟนคิงเนี่ยก็มักจะหลอกเราในหลายๆครั้งเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็พูดไม่ได้หรอกว่าทั้งหมดทั้งมวลจะจบอย่างมีความสุขโอเคทีนี้เรื่องฟื้นคืนเนี่ยเพิ่งจะแปลมานะคะโดยสำนักพิมพ์ก็คือแพรวสำนักพิมพ์เล่มเนี่ยจริงๆมีความใหญ่กว่าหนังสือทั่วไปเนาะอย่างเช่นของปิกโกโลอะไรเงี้ยจริงๆของแพรวเนี่ยจะเล่มหนาและใหญ่นะคะแล้วก็แปลแบบละเอียดเลยแหละความหนาของเล่มเนี่ยในเล่มนี้จะอยู่ที่เกือบๆเนาะสามร้อยหกสิบหน้าสนนราคาเนี่ยเมื่อกี้แอบเปิดเลยราคาสามร้อยหกสิบห้าบาทซึ่งสำหรับเราก็มีความรู้สึกส่วนตัวจริงๆทุกท่านว่าอย่างเงี้ยคุ้มหนังสือเล่มนี้ถ้าเกิดท่านไม่แน่ใจว่าจะอ่านดีไหมนะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ชินเนาะกับงานแนวนี้นะคะก็สามารถที่จะไปดูปกหลังเขาได้นะสแกน คิว อาร์ Code ทดลองอ่านได้ทีนี้ปกหน้าเนี่ยจะเป็นรูปโบสถ์นะคะเรื่องฟื้นคืนแล้วก็มีเหมือนกับไฟฟ้าฟาดเหมือนแสงแบบเขาเรียกว่าไฟฟาดปึ้งนะคะมาตรงไม้กางเขนเราก็คือจากปกเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆหนึ่งเรื่องก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาแล้วก็ไฟฟ้ากระมังทีนี้มาดูปกหลังปกหลังเขียนว่าในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งเจมี่มอร์ตันเด็กชายตัวน้อยได้พบกับชาลส์เจคอบสาธุคุณคนใหม่ของเมืองโดยบังเอิญทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเพราะชื่นชอบการทดลองกระแสไฟฟ้าเหมือนกันจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุอันน่าเศร้าขึ้นทำให้ทุกอย่างพลิกผันหลายปีต่อมาขณะที่เจมี่เป็นนักดนตรีเขาได้เจอกับเจคอบอีกครั้งทว่าการพบกันครั้งนี้กลับมีความหมายมากกว่าที่คิด ความผูกพันของพวกเขากลายเป็นพันธสัญญาที่ร้ายกาจยิ่งกว่าแผนการของปีศาจ และเขาจะทำอย่างไรเมื่อสิ่งที่รออยู่เบื้องหลังการฟื้นคืนนั้นกลับกลายเป็นความหวาดผวาเกินต้านทาน มีรีวิวด้วยจากหนังสือพิมพ์ The Independent นะคะ บอกว่าสุดยอดโดยแท้ คลาสสิกคิง ละเอียดละอออ่านง่ายและโน้มน้าวใจมาก ทีนี้ส่วนตัวก็อยากจะบอกนิดนึงว่าหนังสือของสตีเวนคิงเนี่ย ถ้าเกิดอ่านไปสักเกินห้าเล่มเนี่ยอาจจะจับไตได้หรือแม้กระทั่งสักสองเล่มจะเริ่มเห็นสไตล์ในการเขียนก่อนละกัน คือส่วนตัวมองว่าจริงๆการเขียนของเขาเนี่ยเป็นการเขียนที่เนิบช้านะ ดังนั้นหนังสือเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความหนาเออจริงๆหนังสือหนึ่งเล่มที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะน้ำหนักสุดท้ายของ สกอตต์ แครีนี่น่าจะเป็นหนึ่งในเล่มที่แบบสั้นมากนะคะเราก็อ่านแป๊บเดียวจบแบบอ้าวกลายว่าหนังสือคิงเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีขนาดสั้นน่ะแล้วพออ่านจบปุ๊บก็รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยจบแล้วเหรอนะคะดังนั้นสักสามร้อยกว่าหน้าเราว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าก็ต้องเตือนทุกท่านเหมือนกันนะคะว่าถ้าใครที่มีเวลาน้อยหนังสือเล่มนี้มันทั้งหนาทั้งใหญ่เนาะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดเผื่อไว้สำหรับคนทำงานทั้งหลายจริงๆเรื่องหนังสือเล่มนี้นะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่เจมี่มอร์ตันยังเป็นเด็กแล้วก็เรียกได้ว่าไปจบลงตอนที่เจมี่มอร์ตันเนี่ยอายุสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีจากสามร้อยกว่าหน้าเนี่ยเนาะเราก็มีเหมือนกับระยะเวลาที่เปลี่ยนผ่านของเด็กคนหนึ่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะไปจนกระทั่งถึงราว สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะประมาณนี้ก็จะมีความเปลี่ยนผ่านในยุคที่เรานึกหน้าตาไม่ออกแล้วเวลาเขาพูดถึงรถยนต์ยี่ห้อนั้นนะในยุค หนึ่งเก้าหก เอ็กซ์ เนี่ยแต่ว่าพอสัก สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ พูดถึงการใช้อินเทอร์เน็ตพูดถึงการส่งอีเมลและอื่นๆโอเคตรงนี้เรานึกออกเรื่องราวก็เริ่มต้นนะคะก็เป็นเจมี่มอร์ตันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวดำเนินเรื่องนะเป็นเด็กผู้ชายในตอนที่เรื่องเปิดมานะเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่บอกว่าได้รับเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นเสมือนกับน้องเล็กของบ้านในครอบครัวที่มีเด็กผู้ชายถึงสามคนนะแล้วก็คนโตสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อพี่แคลร์คือกลายว่าเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กลูกคนเล็กอ่ะ แคลร์เองก็เป็นเหมือนสัญญาอย่างหนึ่งว่ากลายเป็นทั้งแม่แล้วก็พี่สาวด้วยนะแต่ว่าจริงๆครอบครัวเขาก็อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจมี่มอร์ตันเนี่ยในขณะที่วันหนึ่งกำลังเล่นอยู่นะคือเรื่องมันเริ่มต้นเรื่องของการเล่นของเด็กผู้ชายเนาะคือเล่นเป็นเหมือนกับอุ้ยกองทัพบุกเฮ้ยข้าศึกบุกนาซีเยอรมันอะไรเงี้ยซึ่งมีบริบทที่พูดถึงเยอรมนีนะคะอย่าลืมว่าในช่วงที่พูดถึงเนี่ยมันคือสักหนึ่งเก้าหกสองเนาะเราก็อาจจะแบบย้อนไปสักประมาณเออเหตุการณ์เมื่อสักอุ้ย ยี่สิบปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะที่มันมีเหตุการณ์เนี้ยน่าจะฝังอยู่ในตัวของเจมี่มอร์ตันที่อาจจะได้ยินได้ฟังใครพูดมานะก็เลยสมมุติว่ามีตุ๊กตาสหรัฐอเมริกานะตุ๊กตาของเยอรมนีบุกคือถ้าเป็นเด็กยุคหลังเนี่ยเราก็อาจจะเล่นเป็นเหมือนกับตัวละครฉากอื่นนะในขณะนั้นในขณะที่เขาเล่นไปเล่นมาเนี่ยปรากฏว่า เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีเงามาทับหัวเขาเนี่ยนะมาทับตุ๊กตาของเขาอยู่พอเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยเขาก็เจอกับท่านสาธุคุณสาธุคุณชาลส์เจคอบซึ่งก็มาแนะนำตัวว่าเหมือนกับเขาเป็นสาธุคุณคนใหม่ของสถานที่แห่งนี้ซึ่งจริงเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าในเมืองที่เจมี่มอร์ตันอยู่เนี่ยมันก็จะมีโบสถ์อยู่แค่หลักๆสองแห่งเนาะถ้าไม่โบสถ์นั้นก็จะเป็นโบสถ์นี้เขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเรากำลังจะมีท่านสาธุคุณคนใหม่ปรากฏว่าชาลส์เจคอบเนี่ยก็เดินเข้าไปแนะนำตัวกับคุณพ่อคุณแม่ของเจมี่มอร์ตันแต่ก่อนที่จะแนะนำตัวเนี่ยเหมือนกับสองคนนี้ก็มีการคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแล้วก็แบบเจคอบก็แนะนำว่าเอ้ยถ้าเธอจะเล่นอะไรแบบนี้นะแนะนำว่าให้โจมตีข้าศึกลักษณะนี้ก็คือแบบเหมือนกับผู้ชายผู้ชายเนาะเขาก็คุยกันนะแล้วก็ผ่านไปปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือว่าจริงๆคนก็ชอบท่านสาธุคุณนี้มากเลยนะแล้วท่านก็เทศคนก็มากันอย่างเยอะแยะนะเมื่อเทียบกับท่านสาธุคุณคนเก่าไปมาวันหนึ่งเรื่องมันก็เปิดเผยให้กับเจมี่มอร์ตันว่าสาธุคุณเนี่ยจริงๆเป็นคนชอบเรื่องของกระแสไฟฟ้าเหมือนกับพยายามต่อสายไฟ ทำเหมือนกับตัวของพระเยซูให้เลื่อนมาได้ตามกระแสไฟทำลำธารน้ำแบบที่หนึ่งจากที่หนึ่งขยับไปได้นะด้วยการเหมือนกับสลับเล่นกระแสไฟซึ่งจริงๆตรงนี้ก็เราก็รู้สึกแบบเออพอที่จะพยายามเนาะใช้คำว่าพยายามที่จะเห็นภาพตามด้วยความสนิทสนมกันเนาะเรื่องมันก็เหมือนดำเนินไปอย่างเนิบๆก็คือเป็นบ้านในต่างจังหวัดนะไม่มีอะไรที่มันจะน่าตื่นเต้นอย่างไรก็ตามก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เปลี่ยนชีวิตชาลส์เจคอบนะท่านสาธุคุณคนนี้ไปตลอดกาลประเด็นก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยคนในเมืองเนี่ยนะคะเขาก็เกิดเป็นโรคชักกระตุกเนาะก็กำลังขับเหมือนกับรถไถของตัวเองเนี่ยเดินทางนะจะเดินทางไปปรากฏว่าพอชักกระตุกปุ๊บเนี่ยรถมันก็เป๋ไปนะเป๋ไปอีกเลนหนึ่งเนาะกินเลนเข้าไปปรากฏว่าภรรยานะของท่านสาธุคุณเนี่ย แล้วก็ลูกชายนะซึ่งเขาบอกโอ้อยู่ในวัยกำลังน่ารักแล้วทุกคนก็รักภรรยาก็สวยมากสาธุคุณก็คือหล่อเป็นบ้านที่แบบ perfect ก็เกิดอุบัติเหตุนะชนกับรถที่กำลังสวนมาผิดเลนทันทีทันใดนั่นเองก็ปรากฏว่าคนที่เป็นโรคชักกระตุกเนี่ยก็ไม่ได้เสียชีวิตแต่คนที่เสียชีวิตไปเลยก็คือภรรยาและลูกที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักของท่านสาธุคุณทุกคนก็แบบเออช็อกปรากฏว่าคุณแม่ของเจมี่มอร์ตันพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นคนเดินเท้าไปบอกสาธุคุณว่าเกิดเหตุสาธุคุณก็บอกว่าเฮ้ยมันเรื่องอะไรกันเหรอก็บอกอ่ะภรรยากับลูกเสียชีวิตก็คือช็อกแล้วเอาหน้าผากโขกกำแพงคือแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นนะสาธุคุณเนี่ยได้ช่วยชีวิตพี่ชายของเจมี่มอร์ตันคือเขาไปเที่ยวนะกับเพื่อนบ้านผู้แสนที่จะเรียกว่าเพื่อนบ้านก็ไม่ถูกนะเหมือนเป็นเพื่อนของครอบครัวแล้วปรากฏว่าถูกไม้สกีฟาดที่คอทำให้พูดไม่ได้และสาธุคุณก็ใช้วิธีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ผสมกับไฟฟ้าเนี่ยนะรัดคอเด็กคนนี้ไว้ทำไม่ได้รัดคอเพื่อจะให้ทำให้ไม่หายใจนะแต่ว่ารักษาจนกระทั่งพี่ชายของเจมี่มอร์ตันเนี่ยกลับมาพูดได้ดังนั้นก็คือในความรู้สึกที่ว่า พอใครที่มาที่บ้านสาธุคุณนะโดยเฉพาะบ้านของมอร์ตันเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะมีเรื่องให้ช่วยเหลือหรือเปล่าแต่กลับเป็นข่าวร้ายปรากฏว่าสาธุคุณวันหนึ่งก็คือขึ้นเทศทีนี้เหมือนชีวิตเนี่ยไปเจออะไรที่มันเป็นเรื่องลบเนาะก็เทศอย่างร้ายกาจเลยเขาบอกเหมือนกับถูกสุดท้ายเนี่ยผลจากการเทศเนี่ยถูกขับไล่ให้ออกจากตำแหน่งสาธุคุณคำว่าร้ายกาจในที่นี้หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าเทศว่าเฮ้ยกำลังเกิดความสงสัยในตัวพระเจ้าพระเจ้ามีจริงเหรอแล้วถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยก็ไปเก็บไฟล์คลิปไฟล์มานู่นนี่นั่นนะไฟล์ข่าวทั้งหลายเนี่ยเฮ้ยปรากฏว่ามีคนตายมีคนตายในโบสถ์ด้วยในขณะที่กำลังขอสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าเพราะเนี่ยพายุทอร์นาโดผ่านมีคนตายเด็กเหล่านี้ผู้น่าสงสารตายมีคนพิการโอ้ come on พระเจ้ามีจริงเหรอคือเป็นการท้าทายอย่างมากท้าทายต่อความเชื่อท้าทายต่อทุกอย่างแต่คุณอย่าลืมนะว่าคนส่วนหนึ่งเขาบอกว่าพอฟังอยู่ในโบสถ์ก็ลุกเดินหนีไปเลยนะสุดท้ายก็แนะนำว่าให้ไปซะจากตำแหน่งนี้ที่แน่คือออกจากเมืองไปเลยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมคือคนเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาของความเสียใจนะแต่เราก็จะเห็นว่าโหรัฐเมนนะยุคนั้นนะ หนึ่งเก้าหก เอ็กซ์ เนี่ยมันช่างมีความเป็นเหมือนกับอนุรักษ์นิยมซะเหลือเกินนะคะทำให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยคือเมื่อเทียบกับว่าเฮ้ยความผิดที่เขาอาจจะได้ก่อขึ้นโอเคมันตั้งคำถามที่ยิ่งใหญ่นะต่อความเป็นคริสตชนเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องไม่ลืมคือเขาพูดในขณะที่เขาอาจจะไม่มีสติด้วยซ้ำนะถึงแม้จะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าเขากำลังเสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขา เวลามันก็ผ่านไปนะคะแล้วเจมี่มอร์ตันก็เหมือนก็มีฉาก goodbye นะ say goodbye กับชาลส์เจคอบสาธุคุณแล้วก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าผมจะไม่ลืมคุณนะชาลส์เจคอบบอกฉันก็จะไม่ลืมเธอในกาลต่อมาเจมี่มอร์ตันก็เป็นเด็กที่กลายเป็นนักดนตรีในเรื่องตอนที่บอกเติบโตขึ้นก็จะเห็นว่าเขาสนใจดนตรีแล้วก็เล่นได้ดีกว่าพี่ๆเขาเล่นกีตาร์เล่นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นนักดนตรีที่ต้องบอกเป็นนักดนตรีขี้ยาซะด้วยนะอยู่ในสภาพมาลอกมาแลกย่ำแย่ก็ไปเดินเหมือนกับงานวัดฝรั่งตอนอายุสามสิบกว่าแล้วเดินไปเดินมาปรากฏว่าเจอชาลส์เจคอบซึ่งในขณะนี้กลายเป็นเหมือนกับนักมายากลที่ใช้กระแสไฟฟ้าที่ตัวเองถนัดเนี่ยให้เป็นเรื่องโปรดอ๋อแล้วก็เหมือนกับโชว์แบบเอ้ยเนี่ยกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าไปไปมาเนี่ยเราก็ค้นพบจากตรงนี้นะว่าสาธุคุณเนี่ยพยายามจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกระแสไฟฟ้าในการรักษาคนแล้วก็ที่สุดแล้วก็ลองรักษาเจมี่มอร์ตันให้หายจากการอยากยาเสพติดก็คือเฮโรอีนปรากฏว่ามันมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นคือเวลาเฮโรอีนที่พูดถึงเนี่ยเจมี่มอร์ตันเสียบเขาเรียกว่าแทงเข็มเข้าเส้นเลือดเนาะปรากฏอาการที่ตามมาคือเขาก็ไม่อยากยาเสพติดอะนะจากการรักษาผ่านกระแสไฟฟ้าเนี่ยแต่ยังมีอาการเหมือนเอาของแหลมเนี่ยอย่างเช่นส้อมมาทิ่มตัวเองซ้ำๆนะเหมือนอาการแบบมันเป็นอาการที่ผลข้างเคียงกันแล้วกันนะมาทิ่มตัวเองทิ่มตัวเองจนเลือดออกนะลักษณะนั้นแต่ว่าเราก็มีการพูดซ้ำๆแต่ว่าอาการเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหายไปหายไปแล้วเขาก็จะพูดถึงว่าเออที่สุดแล้วเนี่ยทั้งเจมี่มอร์ตันแล้วก็ชาลส์เจคอบซึ่งเป็นอดีตสาธุคุณไปแล้วเนี่ยก็ห่างหายกันไปนะแต่ว่าชาลส์เจคอบเนี่ยก็บอกว่าให้ไปติดต่อคนนี้ฉันเคยมีบุญคุณกับคนนี้แล้วก็ไปหางานทำซะนะคะ ก็กลายไปเป็นยังทำงานกับวงการดนตรีนะก็ยังเป็นนักดนตรีบ้างนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับเบื้องหลังอะไรแบบเนี้ยก็ทำไปทำไปจนกระทั่งในที่สุดก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาเจอกับชาลส์เจคอบอีกและในรอบนี้กลายเป็นว่าชาลส์เจคอบเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่เริ่มจะมีชื่อเสียงมีการทัวร์แต่มีชื่อเสียงในมุมที่เราก็ในมุมเล็บรู้ๆกันอยู่ว่าอาจจะเป็นการหลอกลวงคือพยายามจะบอกว่าเฮ้ยพระเจ้าโอ้แบบนี่คือสิ่งมหัศจรรย์สามารถที่จะแบบใช้แหวนมหัศจรรย์นี้แตะใครก็ได้แล้วก็สามารถรักษาให้คนนั้นหายจากโรคที่เจ็บป่วยได้ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าอาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่ว่านี้ซึ่งเจมี่มอร์ตันเนี่ยมีคำถามตลอดเวลาว่าเอ๊ะสาธุคุณโกหกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆการที่คุณพยายามใช้พระเจ้าโอ้ยจงเชื่อในพระเจ้าเอา quote ต่างๆจากคัมภีร์ไบเบิลมาพูดมัน bullshit ในมุมของเจมี่มอร์ตันต้องขอพูดคำนี้เลยเพราะว่าก็ในเมื่อคนที่เราเคยค้นพบเมื่อสักราวหลายปีก่อนน่ะท่านสาธุคุณท่านยังอดีตสาธุคุณเนี่ยท่านยังไม่ได้เชื่อเรื่องของพระเจ้าอีกต่อไปเอาจริงๆก็คือท่านเลิกเชื่อในเรื่องราวของว่าพระเจ้ามีจริงหรือศรัทธาในพระเจ้าของท่านมันจบลงตั้งแต่วันที่ภรรยากับลูกชายของท่านได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันน่าสยดสยองนั้นต่างหากซึ่งในที่สุดแล้วเจมี่มอร์ตันก็เหมือนกับทำวิจัยด้วยตัวเองว่าเอ้ย ปรากฏว่าพอไปดูสาธุคุณนะ กลายว่าคนที่นั่งรถเข็นก็สามารถเดินได้แล้วก็สาธุคุณก็รักษาใครต่อใครในโรงละครแห่งนั้นทำให้เขาคิดว่าหนึ่งหลอกหรือเปล่านะแต่อย่าลืมว่าเขาก็รักษาเจมี่มอร์ตันให้หายาเสพติดนะรักษาพี่ชายเขาจากคอที่พูดไม่ได้ให้มาพูดได้แต่กลายว่าสิ่งหนึ่งที่เจมี่มอร์ตันมีแล้วก็คิดว่าคนอื่นจะต้องมีคืออาการที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นปรากฏว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่มีอาการแปลกๆเนี่ยมากกว่าที่คิดเจมี่มอร์ตันก็ทำการเก็บข้อมูลที่สุดแล้วก็เดินทางไปหาท่านสาธุคุณเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยท่านท่านหยุดเถอะสิ่งที่ท่านทำเพราะมันมีเอฟเฟกต์เช่นนี้เช่นนี้แล้วก็หลายคนอาจจะมีถึงขั้นนะบางคนฆ่าตัวตายนะบางคนต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนะไปอยู่ในจิตเวชท่านหยุดเถอะนะปรากฏว่าสาธุคุณก็บอกว่าต้องใช้คำว่าอดีตเนาะไม่เชื่อก็ไม่เชิงไม่เชื่อแต่คือคล้ายๆว่าที่สุดแล้วเรื่องมันก็จะเฉลยว่าเก็บสถิติเหมือนกันแต่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องวงเล็บถึงแม้จะมีผลข้างเคียงที่อาจจะไม่คาดคิดตามมาปรากฏว่าที่สุดแล้วมันก็มีเหตุอีกคือแฟนคนแรกของเจมี่มอร์ตันที่รักมากแต่ว่าในที่สุดก็ไม่ได้ลงเอยกันเนี่ยกลายเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายการร่อแร่มากอยู่ดีเพื่อนหญิงของเธอเนี่ยก็เขียนจดหมายมาถึงชาลส์เจคอบ ซึ่งในการเวลาต่อมาเราก็จะเห็นว่าเขามีความแบบร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆจากการ on tour ทั้งหลายเนี่ยการสร้างสิ่งมหัศจรรย์คนก็แบบทยอยบริจาคเงินแล้วก็กลายว่ามีที่ดินทำกินอะไรอู้เยอะแยะไปหมดนะแล้วก็อยู่ยังมีความสุขอะว่าง่ายๆนะถึงแม้จะไม่ได้แต่งงานอีกเลยเนาะกลายว่าพอเขียนจดหมายนี้มาทำให้ชาลส์เจคอบเนี่ยใช้เรื่องนี้มา บอกเจมี่มอร์ตันว่าเธอต้องมานะเธอต้องมาช่วยอดีตแฟนของเธอนะปรากฏเจมี่มอร์ตันก็เหมือนกับไม่มีทางเลือกต้องไปช่วยนะให้อดีตแฟนที่เขารักมากเนี่ยหายจากโรคมะเร็ง แล้วก็กลายเป็นพันธสัญญามาแล้วนะคะในเรื่องที่ต้นเรื่องที่บอกมีพันธสัญญา กลายเป็นพันธสัญญาว่าเจมี่มอร์ตันต้องช่วยเขาทำอะไรบางอย่างนั่นก็คือที่มาของคำว่าฟื้นคืนซึ่งหลังจากนี้เราจะให้ท่านไปเดาเองว่าสิ่งเลวร้ายที่ว่านั้นมันคืออะไรและมันจะทำลายคนที่เขาเคยรักษามันจะทำลายครอบครัวของเจมี่มอร์ตันและที่สำคัญมันจะทำลายความสัมพันธ์นะทำลายชาลส์เจคอบอย่างไรและใครที่จะเป็นคนฟื้นคืนขึ้นมาหรือจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นที่คาดคิดมาตลอดว่ามันเป็นเรื่องจริงคือความว่างเปล่านะคะแหมรอบนี้วันนี้ซีเรียสก็มารีวิวให้ทุกท่านฟังประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่อยู่กันจนจบรายการและก็กลับมาพบกันใหม่นะกับ Infinity Books สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ